อ่อนตาพิกเจอร์ภูมิใจเสนอ อัปเดตรถไฟความเร็วสูงสัญญาที่ สามขีดสาม ให้เสียงภาษาไทยโดย บัญชามาดูรถไฟ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับวันนี้จะมาในโหมดของภาพยนตร์กันนะครับทุกท่านนะฮะก็วันนี้มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับว่าจะมีความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับทุกท่านอย่าตกใจกันนะครับเพราะว่าวันนี้ ผมลองเทสเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณในเขื่อนลำตะคองนะครับซึ่งความคืบหน้าก็จะมีทั้งหมด ห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือ มีการหล่อเสาเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยเลยครับทุกท่านนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่วางสเปนอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลงพื้นที่กันนะครับทุกท่านว่าตอนนี้นะครับชุดโครงสร้างของเราไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับจากที่มาอัปเดตรอบที่แล้วก็คือ มาในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนะครับก็มาถ่ายรอบที่แล้วก็คือมาวันที่ห้าตุลาคมนะครับ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ มาลงพื้นที่บริเวณนี้นะครับสำหรับ พื้นที่ตรงเขื่อนลำตะคองช่วงนี้ก็จะมี ความแห้งเป็นพิเศษนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้าพื้นที่ได้ง่ายนะครับ ขี่รถได้สะดวกพอดีนะครับผม บริเวณด้านขวามือก็จะเป็นอ้อยของชาวบ้านนะครับ ที่ตอนนี้ก็แห้งได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังจะเตรียมตัดอ้อยนะครับ เพื่อที่จะไปส่งโรงงานนะครับ เนี่ยครับเห็นสภาพนะครับ ก็ตัดไปแล้วบางส่วนนะครับทุกท่าน เนี่ยครับผมก็จะขี่ผ่านป่าอ้อยของ ทาง ชาวบ้านไปนะครับ เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวป่าอ้อยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงกันนะครับ ว่าก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะสดใสนะครับ แต่ว่าก็มีเมฆอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าฝนก็ไม่ตกหรอกนะครับ วันนี้ก็คือช่วงที่ผมเข้ามาถ่ายก็คือ เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงพอดีครับทุกท่านเนี่ยครับ แดดกำลังแรงพอดีนะครับ ก็วันนี้ถือว่าอากาศดีพอสมควรนะครับ เหมาะแก่การถ่ายทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็จะได้แสงสวยงามแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าอากาศมันเป็นใจนะครับทุกท่านเนี่ยครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าก็ ต่อให้อากาศจะมีแสงสว่างอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ร้อนอยู่พอสมควรนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ ที่ทุกท่านมองเห็นอยู่ ตรงหลักเขตตรงนั้นก็จะเป็น ต้นอ้อยของชาวบ้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นล็อตใหม่แล้วนะครับกำลังปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้โตเต็มที่นะครับ น่าจะยัง ไม่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอ้อยเท่าไหร่นะครับ แต่เห็นว่าต้นมันยังไม่สูงนะครับ ก็คงคิดว่าน่าจะยังไม่พอที่จะเก็บเกี่ยวนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการต่อสเปนข้างหน้ากันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงนะครับ ยังห่างอีกประมาณสัก เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยเมตรโดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป ในพื้นที่นะครับทุกท่านก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้มอเตอร์ไซค์กำลังขับพาทุกท่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็ชมภูเขา อยู่ตรงบริเวณข้างหน้าของเราไปก่อนนะครับชมบรรยากาศสวยงามอย่างนี้ไปก่อนนะครับทุกท่านเดี๋ยวพอถึงจุด ที่เขาต่อสเปนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับสเปนตรงช่วงบริเวณนี้นะครับต่อได้กันทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะฮะ ตรงภูเขาที่ท่านเห็นข้างหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นภูเขาที่ทางผู้รับเหมาเองนะครับทำการ เจาะนะครับอุโมงค์นะครับเพื่อให้รถไฟความเร็วสูงนะครับเข้าไปในตัวอุโมงค์ลำตะคองนะครับซึ่งก็น่าจะมีระยะทางประมาณเกือบๆสามกิโลกว่าๆเลยนะครับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับอุโมงค์นะครับก็ถือว่ามีความยาวค่อนข้างพอสมควรนะครับสำหรับตัวอุโมงค์ลำตะคองนะครับผม ทุกท่านครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ตัวการต่อสเปนแล้วนะครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีสเปนเรียงค่อนข้างที่จะยาวเลยครับทุกท่าน ถ้าเท่าที่มาเช็คสัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือว่า ต้นเดือนที่แล้วก็ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็มีการต่อสเปนได้แล้วนะครับตอนนั้นก็น่าจะจำไม่ผิดก็ประมาณสามสิบสี่ตัวเลยครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารอบนี้เขาทำการต่อสเปนได้เท่าไหร่แล้วครับทุกท่าน เท่าที่ผมนะครับไล่นับสเปนเช็คดูคร่าวๆนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็คือ ต่อได้แล้วสามสิบห้าสเปนนะครับตัวสเปนที่สามสิบหกกำลังจะยกวางใส่นะครับ ก็ถือว่าคืบหน้ามาประมาณ สัปดาห์ละสเปนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน บางทีก็อาจจะเกินสัปดาห์ก็ได้นะครับก็ถือว่า ก็ค่อนข้างมีความล่าช้านิดหน่อยนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวยังไงก็ ผู้รับเหมาก็คงจะเร่งความเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทุกท่านตอนนี้ถ้าเทียบแล้วนะครับจากที่ผมเคยสอบถามผู้รับเหมาก็คือเขาบอกว่าหนึ่งตัวก็จะใช้เวลาประมาณหกวันนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูแล้วนะครับ ผ่านมาสองสัปดาห์สามสัปดาห์ก็ เพิ่งได้มาเพิ่มสองตัวก็ตกสัปดาห์ละตัวพอดีครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับระยะทางที่ได้แล้วกับระยะทางที่จะต้องทำนะครับ ก็ จะได้นะครับเท่ากับ หนึ่งพัน กว่าๆนะครับ หารด้วย ห้าพันเก้าร้อย เมตรนะครับ ก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ต้องสู้กันต่อไปนะครับ อีกประมาณ สาม ปีก็น่าจะทันอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านชมกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ กับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ทุกช่วงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ พาทุกท่านเข้ามาบริเวณในเขื่อนลำตะคองนะครับ พามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วก็ความคืบหน้าของ รถไฟความเร็วสูงนะครับ วันนี้นะครับ ดูคลิปวิดีโอวันนี้ก็เหมือนยิงนก ครั้งเดียวนะครับ ได้นกสองตัวเลยครับทุกท่าน ก็คือได้ชมทั้ง การอัปเดตนะครับ แล้วก็ได้ชมธรรมชาติสวยๆนะครับ บริเวณริมเขื่อนลำตะคองแบบนี้เลยครับทุกท่าน ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณตรงกลางของโครงการแล้วนะครับ ทุกท่าน ก็เพราะว่าอยู่ในระยะทางระหว่างกันก็คือ ฝั่งนู้นก็เหลืออีกประมาณ สอง กิโลเมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็อีกฝั่งที่ผ่านมาก็ สอง กิโลเมตรเหมือนกันครับทุกท่าน ก็ถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางของบริเวณโครงการแล้วครับตรงนี้เนี่ยครับ ก็คือตอนนี้ผู้รับเหมาเองก็กำลังเตรียมจะวางสเปนตัวที่ สามสิบหก แล้วครับ จะสังเกตดูว่าบริเวณข้างหน้าบริเวณรอบเสานะครับ ผู้รับเหมาเองก็จะเริ่มมีการเคลียร์ต้นไม้ต้นหญ้าออกนะครับ เพื่อที่ในอนาคตจะได้นำเครื่องจักรเข้าไปทำงานบริเวณตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเริ่มวางแผนไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับของการ ยกสเปนลงตรงระหว่างเสานะครับ ทุกท่านก็ตอนนี้นะครับ ผมก็มาตรงตำแหน่งตอนที่พี่เขากำลังทำงานอยู่พอดีแล้วครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายมาให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมการทำงานนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า โครงสร้างมันก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ กว่าจะทำงานได้เสร็จก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ก็ อันนี้ขนาดเป็นภาพในกล้องนะครับ ถ้ามาดูหน้างานจริงๆ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตอยู่พอสมควรครับทุกท่าน launcher ก็ตัวโคตรใหญ่มากเลยครับ ทุกท่านก็ ทางแอดเองก็โอ้โหดูในกล้องมันเหมือนตัวเล็กๆนะครับ แต่พอมาดูหน้างานจริงๆ คือตัวใหญ่มากนะครับส่วนทางวิ่งของเรานะครับ ก็สามารถรองรับรถไฟทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับได้เลยนะครับ ก็คือง่ายๆเขาก็จะทำเป็นความเร็วสูงทางคู่นั่นแหละครับ มันก็ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับ ก็คือถ้าเอารถยนต์ไปวิ่งข้างบนก็คงจะเป็นทางประมาณสักสามเลนโดยประมาณนะครับ อยู่ข้างบนนั่นนะครับ สำหรับการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็คือจะก่อสร้างมาถึงแค่บริเวณตรงที่ผมถ่ายให้ทุกท่านดูเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตัวเสาตอม่อก็ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขี่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปดูเส้นทางจนถึงจุดสิ้นสุดนะครับว่า เขาจะไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ความคืบหน้า หลังจากนี้นะครับ เขามีการทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันได้เลยนะครับ เส้นทางยังไม่สุดนะครับ ก็จะห่างจากนี้ไปอีกประมาณสักสองกิโลเมตรกว่าๆโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็เส้นทางก็ไม่ได้ค่อย มีน้ำท่วมขังเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าแห้งแล้วก็แน่นพอดีนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกครับทุกท่าน ไม่ได้มีปัญหาด้านการขับขี่เท่าไหร่นะครับ วันนี้แอดก็ถ่ายแบบชิลๆอย่างนี้เลยครับทุกท่าน กับบรรยากาศภูเขาสวยๆให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อไปเลยครับ กับอีกสองกิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับทุกท่าน ตอนที่แอดตื่นมาถ่ายช่วงเช้าๆบริเวณตรงช่วงคลองไผ่นะครับ ภูเขาตรงบริเวณข้างหน้านี่สวยมากเลยครับทุกท่าน เพราะว่าตอนเช้านี่มันมีไอหมอกขึ้นนะครับ คือประมาณว่าเหมือนมีเมฆลอยบน ภูเขาตรงนั้นเลยครับ เป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆเลยครับ อยากให้ทุกท่านมาดูช่วงบริเวณเช้าๆของช่วงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับผม ก็ผมหวังว่านะครับ ถ้ารถไฟความเร็วสูงช่วงบริเวณนี้สร้างเสร็จนะครับ แล้วทุกท่านใครที่มารอบเช้าๆนะครับ คงได้เห็นบรรยากาศช่วงลำตะคองไปถึงคลองไผ่เนี่ยคงเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะสวยงามพอสมควรนะครับ ก็หลังจากนี้พอพูดอย่างนี้แล้วผมก็อยากให้มันเสร็จไวๆนะครับ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ ให้โครงการนี้เสร็จไวๆนะครับ ทุกท่านจะได้ชมบรรยากาศสวยๆในช่วงเขื่อนลำตะคองกันนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่น้ำท่วมมาถึงบริเวณนี้นะครับ เวลาขี่รถไฟความเร็วสูงก็จะอารมณ์เหมือนขี่รถไฟ ผ่านกลางน้ำพอดีนะครับ คงจะเหมือนตรงบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตรงที่ สถานีคลองสลุงนะครับ ที่เป็นรถไฟทางไกลนะครับ ถ้าใครขี่รถไฟสายลพบุรีก็คงจะ เห็นตรงบริเวณนั้นนะครับ แต่ว่าผมเองก็ยังไม่เคยได้ไปสัมผัสนะครับ ถ้ายังไงใครที่เคยได้ไปสัมผัสก็ยังไงก็มาเล่าในคอมเมนต์ให้แอดฟังก็ได้นะครับ สำหรับภูเขานะครับที่ท่านมองเห็นอยู่สองฝั่งตรงนั้นนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นเขาใหญ่เที่ยงนะครับทุกท่านที่จะมีกังหันลมหมุนติ้ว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 อยู่ตรงนั้นนะครับส่วน ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเขาซับศิลาทองนะครับส่วนรถไฟความเร็วสูงของเราก็จะวิ่ง ผ่าตรงกลางอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็จะไปเข้าอุโมงค์ลำตะคองเหมือนเดิมนะครับทุกท่านที่จะอยู่ฝั่งเขาซับศิลาทองนะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็จะสวยๆแบบนี้เลยครับทุกท่านวันนี้แดดดีนะครับลมดีนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวร้อนไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแอดมินก็ใส่ผ้าโพกหน้ามานะครับไม่กลัวนะครับเข้าพื้นที่ได้อยู่แล้วนะครับ ระดับน้ำนะครับบริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับก็จะ ห่างจากบริเวณเสาตอหม้อรถไฟความเร็วสูงค่อนข้างเยอะนะครับเท่าที่แอดสังเกตนะครับดูแล้วก็น่าจะห่างกันประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรได้เลยครับทุกท่านถือว่าอยู่ไกลพอสมควรนะครับซึ่งปีนี้ ไม่น่าจะท่วมครับทุกท่านเพราะว่าดูแล้วนะครับอันนี้ก็คือปลายฝนแล้วครับทุกท่านก็คือปลายเดือนตุลาแล้วหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ พอเข้าสู่หน้าหนาวปุ๊บนะครับลมก็เปลี่ยนทิศฝนก็น่าจะไม่ตกนะครับสิ่งที่จะมาทดแทนหลังจากนี้ก็คือเป็นลมหนาวและความแห้งแล้งอย่างเดียวครับทุกท่าน ก็ปีนี้ก็ถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมโครงการก่อสร้างนะครับ มีแต่จะทำงานได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน ก็อันนี้แอดมิน confirm เองนะครับเพราะว่าลงพื้นที่มาตลอดนะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งการก่อสร้างแล้วก็ น้ำนะครับที่จะเริ่มมีระดับการลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าทุกท่านติดตามข่าวก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวน้ำในเขื่อนลำตะคองก็จะมีความวิกฤตค่อนข้างพอสมควรนะครับก็ปีนี้ก็ลดเยอะนะครับฝนไม่ค่อยตกนะครับ รถสีดำนะครับที่ผมขี่ผ่านเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มชาวบ้านที่เขามาเก็บผักชีนะครับ ก็จะมีทั้งผักชีธรรมดาแล้วก็มีผักชีลาวนะครับที่ใช้ใส่แกงอ่อมนะครับทุกท่าน ก็มีหลายผักอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ท่านดูคลิปหน้านะครับวันนี้เอาลงไม่ทันเพราะเพราะว่าคลิปมันถึงยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาลงให้ทุกท่านดูนะครับก็จะมีภาพบรรยากาศที่ผมเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านนะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ นาทีโดยประมาณนะครับเป็นภาพ ของการเก็บผักชีนะครับ ชาวบ้านก็ถามว่าแอดมาจากช่องไหนเนี่ยครับ ผมก็บอกว่าอ๋อแอดมาจากอ่อนตามาดูรถไฟครับผม รู้สึกว่าชาวบ้านเขาจะตื่นตาตื่นใจมากนะครับ เพราะว่า น่าจะยังไม่มีใครเข้ามาถ่ายคลิปแบบนี้เขานะครับ เขาก็เลยประมาณว่าอยากจะรู้อยากจะเห็นนะครับ ว่าเราถ่ายแล้วเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันแล้วครับกับ รถไฟความเร็วสูงนะครับ แต่ว่าแค่การเก็บผักนี่มันเป็น อาณาบริเวณอยู่ข้างๆทางรถไฟ แล้วก็ผมก็จะกลัว เอฟ ซี ของผมเบื่อก่อนนะครับ ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศอย่างอื่นมาให้ดูด้วยนะครับ เปลี่ยนจะได้เปลี่ยนบรรยากาศให้ทุกท่าน ได้เยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวบ้านบริเวณข้างๆเขื่อนลำตะคองด้วยนะครับ ว่า ตรงบริเวณนี้เขามีการทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็มีการทำเกษตรยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับอีกประมาณสักสามร้อยเมตรก็จะถึงจุดที่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะทำการยกข้ามนะครับรถไฟทางไกลซึ่งจะอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับพอยกข้ามเสร็จแล้วเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ ตรงเข้าไปที่ตรงบริเวณไหล่เขานะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะอยู่ไหล่เขาไปจนถึงนู่นเลยครับอุโมงค์ลำตะคองเลยครับซึ่งจะ อยู่ข้างหน้าหลังจากนี้อีกไม่ไกลนะครับทุกท่าน เนี่ยครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะเดินทางเข้าไปถึงจุดที่จะข้ามเส้นทางรถไฟแล้วครับซึ่งเป็นรถไฟทางไกลนะครับ เนี่ยครับซึ่งทุกท่านก็จะสังเกตเห็น ว่ามันจะมีเสาที่จะเป็นผ้าเขียวๆผูกตรงนั้นแหละครับจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่ เขาจะสร้าง ตัวสเปนเพื่อที่จะข้ามเส้นทางรถไฟนะครับ น่าจะทำเป็นโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลหรือเปล่านะครับเพราะว่าเสาค่อนข้างใหญ่นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ